กลุ่มยุวเกษตรกรนอกโรงเรียนบ้านจ่าก้อง เริ่มต้นจากจ่าก้องชักชวนให้กลุ่มเด็กๆในพื้นที่ตำบลป่าแฝกและตำบลใกล้เคียง ที่มีความสนใจในด้านการทำการเกษตร มาทำกิจกรรมร่วมกัน ณ ศูนย์เรียนรู้บ้านจ่าก้อง โดยจ่าก้องมีแนวคิดให้เด็กๆในชุมชนได้มีการทำกิจกรรมที่มีคุณประโยชน์ร่วมกัน โดยไม่ไปมั่วสุมกับอบายมุข และในวันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เจ้าหน้าที่จากสำนักงานเกษตรอำเภอกงไกรลาศ ได้ดำเนินการจัดตั้งกลุ่มยุวเกษตรกรนอกโรงเรียนบ้านจ่าก้องอย่างเป็นทางการ โดยมีจ่าก้อง จ่าสิบโทสุทินทองเอ็ม เป็นที่ปรึกษากลุ่มยุวเกษตรกร มีการจัดประชุมสามัญสภายุวเกษตรกร จัดตั้งคณะกรรมการและประธาน โดยมีนางสาวกนกวรรณทองเอ็ม เป็นประธานกลุ่มยุวเกษตรกร ประกอบด้วยสมาชิกในช่วงอายุระหว่าง สิบถึงยี่สิบเอ็ด ปี ปัจจุบันมีสมาชิกจำนวน สิบเก้า คนจากหลายๆโรงเรียนด้วยกัน โดยมีกิจกรรมหลักดังนี้ การปลูกเมลอนอินทรีย์ ผักอินทรีย์ โดยได้รับปัจจัยการผลิตจากสำนักงานเกษตรอำเภอกงไกรลาศอย่างต่อเนื่อง ร่วมกันทำกิจกรรมมัคคุเทศก์น้อย การเป็นวิทยากรถ่ายทอดความรู้ให้กับคณะศึกษาดูงาน ปัจจุบันมีการขยายผล โดยสมาชิกกลุ่มได้นำความรู้จากการปฏิบัติจริง ไปปฏิบัติที่บ้านตนเอง และถ่ายทอดให้กับเยาวชนรุ่นใหม่อย่างต่อเนื่อง โดยใช้หลักการ พี่สอนน้อง ผู้นำทำให้ดู